เดี๋ยวไปเก็บผักกูด ก่อน ไม้สองต้น เห็นไหม ผักกูดเดี๋ยวเก็บผักกูดกัน อยากกิน มีทากว่าวะเนี่ย นี่ผักกูด ผักกูด ความอุดมสมบูรณ์ของป่าเนาะ ธรรมชาติให้เนาะอยู่กับป่าก็ต้องเก็บผักกูดอย่างเงี้ยให้กิน หาผักกูดใส่เสื้อสูทมาด้วย ผักกูดบ้าบอคอแตกเลย เต็มในห้วยนี่ผักกูด ถ่ายวิวกันเอาวิว เดี๋ยวเข้าไปดูในป่าต่อ